สวัสดีครับ วันนี้เรามารู้จักกับอุปกรณ์เสริมสำหรับ smartphone แอนดรอย หรือว่า tablet แอนดรอย กันดีกว่านะครับ สิ่งนี้มีชื่อเรียกว่า OTG ครับ ซึ่งย่อมาจากคำว่า on to go มีประมาณ สอง ชนิดครับ ชนิดแรกก็จะมีหัวเป็น ยู เอส บี ครับ สามารถเซฟงานจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็ใช้ด้าน Micro ยู เอส บี เนี่ยครับ ต่อข้อมูลเข้ากับ smartphone เราได้เลย กับอีกชนิดหนึ่งครับ เป็นหัว Micro ยู เอส บี แล้วก็จะมีช่องครับสำหรับต่อกับ flash drive นะครับ ซึ่งมีข้อมูลอยู่แล้ว ชนิดนี้ก็จะมีราคาต่างกันไปนะครับ แล้วแต่การใช้งานนะครับ ข้อดีของมันมีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยคือประหยัดครับ ประหยัดพื้นที่ กับ smartphone นะครับ เพราะเราก็อยากดูหนังฟังเพลงหรือทำงานแล้วก็เซฟข้อมูลเนี่ยใส่ ในเจ้า OTG เนี่ยครับ ทำให้ไม่ต้องเซฟไฟล์เข้ามาในเครื่องครับ ทำให้เครื่องไม่หน่วงด้วย แล้วก็เหลือพื้นที่ให้เก็บรูปถ่ายอย่างอื่น อะไรได้อีกเยอะแยะนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ย smartphone สมัยนี้ เริ่มผลิตรุ่นที่ไม่สามารถเพิ่มเมมในตัวได้แล้วครับ OTG ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้เราประหยัดครับ แล้วการประหยัดข้อที่สองก็คือประหยัด การใช้เน็ตนะครับ สามจี หรือว่า สี่จี ของเรา อย่างเช่นเวลาเราจะดูวิดีโอเนี่ย ฟังเพลงจาก YouTube นะครับ แล้วก็เซฟใส่ OTG ไว้ได้เลย แล้วเราก็ ต่อแล้วก็ฟังครับ คุณภาพไฟล์เสียงก็ไม่ได้ลดน้อยลงไปนะครับ อาจจะดีกว่าฟังจาก สามจี ด้วยซ้ำไปนะครับ เรามาดูวิธีใช้งานกันเลยดีกว่าครับ ขั้นที่หนึ่งก็ เอา OTG เนี่ยครับ ซึ่งมีไฟล์ที่เราบันทึกไว้แล้วก็ต่อเข้าเลยครับ รอสักครู่ครับ จะมีขึ้นมาว่าเชื่อมต่ออุปกรณ์ ยู เอส บี นะครับ จากนั้น ก็ไปที่นี่ครับ ตัวจัดการไฟล์นะครับ แล้วก็มาเลือกที่โทรศัพท์ครับ ก็จะเห็นนะครับ ให้เลือกตรงนี้ครับ ก็จะมีไฟล์ที่เราเนี่ย นำมาใส่ใน OTG ครับ ก็ จำนวนความมากน้อยก็ขึ้นอยู่กับความจุของ OTG เราด้วยนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับ ลองเทสกันดีกว่านะครับ ว่าเสียงภาพหรือการทำงานเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เสียงก็ฟังชัดเจนดีนะครับ smartphone รุ่นที่ผมใช้ในการ test นี่คือ Oppo อาร์ เซเว่น เอส นะครับ เสียงลำโพงนี่ใช้ได้เลย เพลงอื่นล่ะเป็นอย่างไรครับ ก็ นี่ดู เสียงใสนะครับ ก็ไฟล์ต้นฉบับเรามายังไงเนี่ยก็เสียงจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ
เย็นช่ำคืนนี้มีแต่หมู่ดาว กลางเดือนก
เรามาดูวิดีโอกันบ้างดีกว่านะครับ คุณภาพของภาพก็ชัดเจนมากครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีสร้างไฟล์ภาพเคลื่อนไหวหรือไฟล์ GIF ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กขณะนี้นั่นเอง โดยที่เราจะใช้วิดีโอจาก YouTube เป็นวิธีที่ง่ายมากครับ
ครับ จากนั้นทำงานได้ไหมนะครับ บอกเลยว่าทำได้นะครับ แล้วก็คุณภาพในการทำเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลยครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ที่ผมเปิดนี่คือไฟล์ PowerPoint ครับ เนี่ยครับ สามารถปรับแต่งได้นะครับ ตามที่เราต้องการเครื่องมือครับ หรือว่าเล่นก็ได้ครับ ตัวเลือกครับก็ใช้ได้ครับ ลองดูอีกไฟล์หนึ่งเป็นไฟล์ Excel นะครับอาจจะต้องใช้เวลาถ้าไฟล์มีความใหญ่นะครับ ก็นี่ครับ แก้ไขได้นะครับ ได้ ได้ดีในระดับหนึ่งครับ ก็ทำให้เวลาเราใช้งานเนี่ยก็ถือว่าร่นระยะเวลาแล้วก็สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วนะครับ แล้วเจ้า OTG ตัวนี้มีความพิเศษอย่างไรนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า smartphone Android สมัยนี้เข้าใกล้ความเป็นคอมพิวเตอร์เข้าไปทุกทีแล้วครับ เข้าใกล้อย่างไรมาดูกันดีกว่านะครับ ถ้าเราเป็นช่อง ยู เอส บี นะครับ เราก็ใช้อุปกรณ์ที่มีหัว ยู เอส บี เนี่ยมาต่อได้ อย่างเช่นเมาส์หรือคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าผมต่อกับเมาส์แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับสังเกตให้ดีครับ จะมีเคอร์เซอร์เมาส์ขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้ให้ดูเลยครับ สามารถใช้งานได้ใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์เลยนะครับ ซึ่งดีมากๆ เข้าอะไร เข้า Google Chrome นะครับ ถ้าเราเอาคีย์บอร์ดมาต่ออีกหัวหนึ่งครับ เราสามารถซื้อ ยู เอส บี ที่เป็นหัว OTG ต่อสองหัวเนี่ย ก็ทำให้เราต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดเข้าได้ด้วย ซึ่งใครถ้าหลายๆคนใช้ tablet เนี่ยนะครับ ก็สามารถพิมพ์จากคีย์บอร์ดที่เป็น ยู เอส บี ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเสียเงินไปซื้อโน้ตบุ๊กแล้วครับ เป็นความประหยัดอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ความสามารถของ smartphone สมัยนี้นะครับ ทำให้เราประหยัดแล้วก็ทำงานได้หลากหลายขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอการใช้งานและทำความรู้จักกับเจ้า OTG แค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์และถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ